สำหรับใครที่กำลังหารถบรรทุกหัวลากขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นรถบรรทุกหัวลาก สิบ ล้อ ยี่ห้อ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้รับประกันความใหญ่แล้วก็ความแรงนะครับ ตัวนี้เป็นรถบรรทุก สิบ ล้อ สองเพลานะครับ หัวลากตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นนะครับในบ้านเรานะครับ เป็น Mercedes-Benz เลย ดูง่ายๆเลยนะเลยนะครับ จะเห็นโลโก้เนี่ย ยังกับจานข้าวเลยครับ ใหญ่มากตัวนี้ <laughs> ตามสไตล์เบนซ์นะครับ ต้องมีโลโก้ด้านหน้านะครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลย เป็นรุ่น Eco Power นะครับ แล้วก็มีรหัสรุ่น สองหกสามห้า นะครับ ดูยังไงนะครับ รุ่น สองหกสามห้า สังเกตได้ง่ายนะครับ ที่เพจด้านข้างจะมี สองหกสามห้า เป็นหัวลาก สิบ ล้อ สองเพลานะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบคันก่อน ตัวนี้เป็นกระจกบานหน้าขนาดใหญ่นะครับ ดูจะคล้ายๆกับเหมือนพวกรถวอลโว่สแกนเนียนะครับ เป็นทรงดีไซน์คล้ายๆทางฝั่งยุโรปอเมริกาเขาใช้สไตล์นี้กันนะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะทางรุ่นใหม่นะครับ เป็นไฟหน้าเบนซ์จะมาอยู่ด้านใต้กันชนแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเนี้ยไฟหน้าจะอยู่ในกันชนแล้วนะครับ แล้วก็มีป้ายทะเบียนเลขทะเบียนยังอยู่ครบถูกต้องนะครับ ตัวนี้มีเอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ตัวนี้มีไฟหน้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในกันชนด้วย แล้วก็ส่วนของกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแนวยาวนะครับ กระจังหน้าเป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กเปิดได้นะครับ ตัวนี้กระจังหน้าสามารถเปิดได้เวลาเราซ่อม service ด้านใน แล้วก็มีโลโก้สวยๆนะครับของ Mercedes-Benz เลย ตัวนี้เป็นโลโก้โครเมียมยังอยู่ครบนะครับ ดาวสามแฉกเนี่ยตามสไตล์ Mercedes-Benz เขาเลย มีโลโก้ตัวเล็กด้วย เหมือนรถเก๋งเลยนะครับ ตัวนี้อ่า Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เนี่ยยังมีอยู่นะครับเนี่ยยังอยู่ครบเลยสำหรับเติมน้ำหม้อน้ำนะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นของเขาคือ Eco Power เป็น สองใบปัดนะครับ สองใบปัดที่นี่คือใบปัดเขาใหญ่มากนะครับ เป็นรุ่นหัวลากใหญ่ๆเหมือนสไตล์ Volvo Scania ที่ผมบอกกระจกมองข้างหูช้างขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมเดินชมด้านข้างให้ดู สภาพยังเดิมดีสวยนะครับ บอกก่อนนะครับ คันนี้เป็นเดิมๆเลย สีเดิมๆเลย เป็นเหล็กแก้มเหล็กหมดนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่ได้ชนหนัก ไม่ได้ล้มพลิกคว่ำอะไรมานะครับ เป็นเดิมๆ สภาพเดิมๆแห้งๆอย่างนี้เลย สีก็สีเดิมนะครับ ไม่ได้ทำสีมาใหม่ ก็ให้ดูเลย สีเขาก็อาจจะไม่ได้สดเงามากนะครับ เพราะเป็นสีเดิมๆ แล้วก็ body เป็นเหล็กหมดนะครับ เป็นเหลืองคาดฟ้า เป็นกระจกเว้านะครับ มีกระจกหูช้างตามสมัยยุคนิยมนะครับ แล้วก็เป็นห้องแคปด้วยนะครับ ตัวนี้ห้องแคป ตัวนี้เดิมเป็นรถของทางหลวงชนบทใช้งานนะครับ จะใช้พวกทางหลวงชนบทเขาจะใช้พวกขนรถพวกรถเกรด รถแทรกเตอร์ รถบด รถแมคโคร รถไถขนาดใหญ่นะครับ ทางหลวงชนบทเขาใช้ขนาดใหญ่หมด เพราะว่าวิ่งกันตามที่ธุรกันดารก็ใช้ไปที่บุกเบิก ก็ต้องใช้รถหัวลากขนาดใหญ่อย่างนี้เลย แรงม้านี่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูตอนดูเครื่องนะครับ มีตู้เก็บเครื่องมือนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ขนาดใหญ่เลยสามารถเปิดปิดเก็บของได้นะครับ ตู้หลบเนี่ยเก็บอ่าล็อกได้เลยมีตู้เก็บเครื่องมือในตัวถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรนะครับเป็นเหล็กชุบ กันสนิมนะครับตัวนี้เหล็กชุบกันสนิม ของอเมริกาตามสไตล์เบนซ์เขานะครับจะใช้เหล็กชุบกันสนิมแชสซีนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแชสซี อ่าแชสซีเนี่ยอืมมีดูเลยนะครับ แชสซีมีเพจรหัสรุ่นครบหมดนะครับแชสซีตัวนี้สิบนิ้วนะครับแชสซีตัวนี้ใหญ่สิบนิ้วเลย เนี่ยให้ดูแป๊บๆแพมๆก่อนก่อนดูเครื่องนี่เครื่องเบนซ์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซ์แท้เลยเครื่องเดิมติดรถเขาเลย เนี่ยถังน้ำมันนะครับกลมๆอย่างเงี้ยจะไม่ใช่ทรงเหลี่ยมเหมือนรถญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เป็นถังน้ำมันทรงกลมค่อนข้างจะดูสวยล้ำสมัยนะครับเท่นะครับผมเห็นแล้วมันยังสะดุดตาเลยนึกว่าถัง <laughs> นึกว่าถังน้ำ ตัวนี้เป็นสองเพลาด้วยอย่างที่ผมบอกเนี่ยสองเพลาแล้วก็เป็นดุมใหญ่เนี่ยนะครับสองเพลาดุมใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ยังไงนะครับผมให้ดูง่ายๆเลยอย่างเงี้ยเราดูอาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับเนี่ยผมเอามือทาบ มือผมทาบไปหมดมือเลยนะครับนี่ยื่นไปสุดเลยนะครับยังไม่มิดดุมเลยนะครับนี่ยังล้นออกมาทั้งสองข้างเลยนะครับดุมเขาใหญ่มากนะครับบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงการบรรทุกที่ค่อนข้างจะหนักเนี่ยไปได้นะครับบรรทุกของหนักๆอย่างเงี้ยไปได้เลยเพราะว่าเขาเป็นดุมเฟืองท้ายใหญ่นะครับสองเพลาอ่าเป็นเฟืองท้ายเนี่ยอย่างนี้เลย ให้ดูเฟืองท้ายใหญ่ๆเป็นเหล็ก แหนบเหล็กเฟืองท้ายเหล็กนอกในหัวนงหัวน็อตเนี่ยสังเกตนะครับ เป็นชุบกันสนิมเลยนะครับชุบยันหัวน็อตนะครับนี่พวกหัวนงหัวน็อตเนี่ยเขาชุบกันสนิมหมดเลยนะครับก็เลยค่อนข้างจะได้รถที่ค่อนข้างจะไม่โทรมนะครับไม่มีสนิมนะครับต่อให้จอดตากแดดตากฝนก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับนี่ตัวนี้เป็นเบรกลมด้วย เนี่ยใช้เบรกลมมีปั๊มลมนะครับปั๊มเบรกลมแล้วก็ดูแหนบนะครับผมอยากให้ดูแหนบ แหนบเนี่ยอย่างกับทางขึ้นเจดีย์วัดนะครับนี่ ใหญ่มากหนามากแล้วก็สูงมากเนี่ยกระทางขึ้นเจดีย์สูงใหญ่เนี่ยดูจากทางด้านบนนะครับ เนี่ยคัสซีสภาพนอกในเขาอย่างนี้เลยเหล็กสไตล์ ยุโรปอเมริกาเขาจะเป็นเหล็กสีออกอ่าสีแดงนะครับเขาจะใช้สีแดงเป็นเหล็กกันสนิมของเขาเลยค่อนข้างจะหนานะครับแล้วเหล็กคุณภาพเขาเนี่ยจะต่างกับเหล็กที่เราใช้นะครับคุณคุณภาพเขาจะดีนะครับเนี่ยสังเกตผมให้ดู ต่อกระทั่งซับข้างในเนี่ยเขายังสวยนะครับซับข้างในเหล็กเขาก็ยังสวยอยู่เลย หัวนงหัวน็อตเนี่ยเขาชุบอ่าไม่ได้ชุบนะครับใช้เหล็กกันสนิมเลย ค่อนข้างจะสวยเลยแล้วก็ แหนบนะครับแหนบขนาดใหญ่เลยเต้าแหนบขนาดใหญ่ จานนะครับจานสลักเกาะยังสภาพสวยใช้ได้นะครับตัวนี้ ซุ้มล้อไม่เดิมนะครับบอกก่อนซุ้มล้อไม่ไฟเบอร์อ่าเป็นแบบทั่วไปละเขาแปลงแบบทั่วไปใส่ในบ้านเราละอ่าแต่ก็ไม่มีมันไม่มีผลนะครับก็เป็นซุ้มล้อที่มีขายทั่วไปนะครับตัวนี้ แล้วก็เนี่ยจานเบรกเป็นของจอร์ดนะครับอ่าไอจานเกาะนะครับ เป็นของจอร์ดแล้วก็มาดูอีกอย่างหนึ่งวินนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมวินของอะไรเนี่ยให้ดูเลยของ Ramsey นะครับของอเมริกานะครับตัวนี้ผิดผลิตอเมริกานะครับนี่เฉพาะ winch นี่ก็ หลายแสนแล้วนะครับถ้าซื้อมาเนี่ย winch ขนาดใหญ่อย่างเงี้ยเป็น winch ใหญ่เลยดึงแทรกเตอร์รถเกรดขึ้นได้เลยนะครับดูอีกส่วนด้านนอกอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็คือเบรกลมนะครับได้เบรกลมแท้เดิมติดรถนะครับเนี่ยเบรกลม แท้ไม่แท้ดูเลยนะครับมีโลโก้เบนซ์นะครับเนี่ย เนี่ยผมให้ดูนี่ มีโลโก้เบนซ์เลยนะครับเนี่ย ได้หม้อลมเบรกเดิมๆเลยเป็นเหล็กกันสนิมเลยนะครับมันใช้งานได้ดีเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องห่วงเรื่องสนิมนะครับ เหล็กเขาแบบ ใช้เหล็กดีมากมาตรฐานนะครับมีโลโก้เบนซ์อยู่ครบนะครับตรงนี้เป็นที่วาง แบตเตอรี่นะครับ มีฝาครอบนะครับ ตัวนี้ฝาครอบเดิมเขาเลยแล้วก็สามารถมีที่ยืนเอาไว้ให้เรายืนกันลื่นนะครับตัวนี้เป็นฝาครอบ ไฟเบอร์หนานะครับตัวนี้หนาๆเลยไม่ต้องห่วงว่าแตกหักนะครับเนี่ยหม้อลมเบรกต่างๆยังอยู่ครบนะครับเป็นตาเบนซ์ของเขาเลยแล้วก็มีถังด้านหลังของ winch ก็จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับสำหรับเอาไว้เกาะเปิดสะพานหาง low bed นะครับหาง low bed ใช้กระบอกไฮดรอลิกตัวนี้มีท่อต่อนะครับมีสายไฮดรอลิกต่อเข้าหางนะครับ ใช้ยกหางได้นะครับตัวนี้ยกเปิดปิดหางได้ตัวนี้มีไฮดรอลิกให้เรียบร้อยนะครับมีติดตั้งถังไฮดรอลิกปั๊มไฮดรอลิกให้เรียบร้อยละกรณีเปิดหางนะครับแล้วก็ มาดูหัวอีกด้านหนึ่งจากทางด้านหลังนะครับเนี่ยเป็นกระจกด้านหลังสองข้างนะครับพร้อมปลายด้านหลังนี้เป็นท่อไอเสียนะครับสไตล์รถอเมริกาจะมีท่อไอเสียด้านบนนะครับ คล้ายๆรถแบบฝั่งฝั่งยุโรปสแกนเนียนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz เดิมตรงรุ่นของเขาเลยครับบอกก่อนนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเดิมเป็นเครื่อง วี แปด นะครับแปดสูบดูนะครับแต่ละสูบมีโลโก้เบนซ์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องวาง V นะครับเป็นเครื่อง V ฝั่งละสี่สูบนะครับตัวนี้ฝั่งละสี่สูบมีสองฝั่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นของเบนซ์เขาเลยเป็นเครื่อง วี แปด แล้วก็ได้ twin เทอร์โบที่สำคัญนี่ อย่างนี้เลยเทอร์โบเทอร์โบคู่นะครับมีสองฝั่งเลย สองฝั่งมีอีกลูกหนึ่งเลย แล้วก็มีปั๊มลมเป็นเบรกลมจิ๊ฟฟี่นะครับตัวนี้แรงม้าอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่แรงนะครับสามร้อยห้าสิบสี่แรงมีแอร์นะครับตัวนี้มีระบบแอร์เข้าเครื่องสภาพเครื่องเดิมๆแห้งๆอย่างนี้เลยหัวน็อตแทบไม่เคยคลายนะครับฝาสูบแทบยังแห้งอยู่เลยแบบนี้นะครับสองฝั่ง เครื่องสวยๆแห้งๆอย่างนี้เลยแชสซีบอกเลยนะครับไม่ต้องห่วงแชสซีใหญ่เลยเดี๋ยวผมพาดูเครื่องอีกด้านหนึ่ง นี่อีกด้านหนึ่งแห้งไม่แห้งดูเอานะครับ ไม่ใช่เพิ่งล้างนะครับไม่ได้ล้างเดิมๆให้ดูเดิมๆอย่างนี้เลยโลโก้หัวเบนซ์ทุกสูบนี้นะครับอะไรมีนะครับไม่ต้องห่วงเครื่องตัวนี้มีอะไรแล้วก็เทอร์โบคู่อย่างที่บอก แรงไม่แรงครับตัวนี้สามร้อยห้าสิบสี่แรงอย่างที่บอกเครื่องสดๆอย่างนี้เลยไมล์นะครับเลขไมล์สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้น สี่หมื่นสี่พัน เองก็ดูเอานะครับเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน เครื่องก็คงไม่เยิ้มอยู่แล้วนะครับรถวิ่งแทบไม่น้อยวิ่งน้อยมากแล้วก็เป็นรถราชการเดิมด้วยมีปั๊มลมหม้อลมเบรกต่างๆอยู่ครบนะครับเนี่ยผมให้ดูจากทางด้านหลัง นี่ เครื่องสวยๆอย่างนี้เลยเครื่อง วี แปด นะครับเทอร์โบคู่ด้วยสามร้อยห้าสิบสี่แรงก็ส่วนของเครื่องยนต์นี่ให้ดูเผลอๆให้ดู เอช ซี ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นยกโช้คไฮดรอลิกนะครับยกหัวเป็นโช้คไฮดรอลิกกดมอเตอร์นะครับตัวนี้หัวยกมอเตอร์นะครับกดปุ่มไม่ต้องมาดันนะครับยกสบายเลยแล้วก็หัวยกมอเตอร์ทำงานใช้ได้ปกตินะครับโอเคในส่วนของเครื่องยนต์ประมาณนี้มาชมส่วนสภาพภายในกันต่อนะครับตัวนี้ภายในประตูเป็นประตูบานขนาดใหญ่นะครับตามสไตล์รถอเมริกาเขานะครับแล้วก็ ฝั่งเยอรมันเขาแผงข้างเป็นลายหมากรุกนะครับกระจกมือหมุนนะครับมือจับต่างๆอยู่ครบนะครับเป็นแผงข้างเดิมนะครับเป็นหนังแล้วก็จะมีเพจต่างๆอยู่ของเบนซ์เขานะครับเนี่ย เป็นเพจเบนซ์เขาเลยอ่า Mercedes Benz นะครับตามรุ่นตามปีเขามีหมดนะครับ เนี่ยมี สติกเกอร์แผ่นเพจต่างๆเขายังอยู่ครบอ่าหัวน็อตต่างๆบานพับยังอยู่สภาพสมบูรณ์นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ซูมให้ดู อ่าหัวน็อตต่างๆยังสมบูรณ์แล้วก็มาดูด้านบนกันอ่าด้านภายในให้ดูก่อนจากทางด้านนอกเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังมือหมุนปรับนะครับใช้มือหมุนปรับแล้วก็พวงมาลัยมือหมุนปรับเช่นเดียวกันพวงมาลัยปรับได้นะครับตัวนี้เป็นแป้นเบรกเหยียบเบรกเบรกลมนะครับเวลาเราขึ้นเราก็เอามือจับตรงนี้นะครับ มีที่จับนะครับแล้วก็ เราขึ้นมาเลยได้สองขั้น อ่าพอเราขึ้นมาแล้วเราก็พบกับ พวงมาลัยขนาดใหญ่นะครับเนี่ยพวงมาลัยขนาดใหญ่เลยสองก้านนะครับพร้อมโลโก้เบนซ์สวยๆอย่างนี้เลยดาวสามแฉกมีมือจับ สวิตช์ด้านข้างนะครับเปิดไฟเลี้ยวไฟ ต่างๆที่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ใช้ที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก็เกวัดต่างๆให้ดูเลยเป็นเกวัดเดิมๆแท้ของเขานะครับสภาพยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับเนี่ยแผงหน้าปัดเกต่างๆยังสวยอยู่เลยมีสติกเกอร์ ต่างๆบอกวิธีการใช้งานยังอยู่ครบนะครับไม่ครบแต่อาจจะเสียที่แอร์นะครับแอร์ระบบเดิมของเขาอ่ะใช้ไม่ได้เขาต่อระบบตู้แอร์ขึ้นมาใหม่แทน มีตู้แอร์ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ได้นะครับแอร์ตัวนี้ใช้ได้อ่าแล้วก็มีคู่มือวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ บอกอธิบายการใช้งานเนี่ยเป็นกระดาษของเขาเนี่ยยังอยู่ครบเป็นภาษาไทยด้วยนะครับคู่มือภาษาไทยยังมีให้นะครับหัวเกียร์ ต่างๆย่อมมีนะครับเนี่ยแผงข้างติดเลยกระทั่งมีสติกเกอร์บอกเลยนะครับตัวนี้เกียร์นะครับเป็น แปดเกียร์นะครับมีแปดเกียร์แล้วก็เกียร์ถอยต่างหากนะครับเป็นสี่เกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่เป็น low นะครับแล้วก็มีห้า หก เจ็ด แปดเป็นเกียร์ high นะครับอ่ามี low มี high นะครับตัวนี้ได้แปดถึงได้ถึงแปดเกียร์เลย แล้วก็มาดูเกวัดต่างๆนะครับเกวัดรอบต่างๆมีนะครับตัวนี้ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็มีวัดรอบนะครับมีเกวัดบอก แรงลมนะครับลมเบรกแรงแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับเกวัดน้ำมัน ดีเซลเกความร้อนนะครับมีเกต่างๆแล้วก็ไฟแจ้งเตือนต่างๆเวลาทำงานนะครับพวกนี้ใช้งานได้หมดนะครับเกวัดบอกลมบอกต่างๆเนี่ยใช้งานได้หมดนะครับใช้งานได้จริงดูในส่วนของข้างคนขับนะครับคนข้างคนขับก็เป็นเบาะนั่งนะครับแบบเป็นหนังปรับได้เช่นเดียวกันนะครับกับคนข้างมีกระจกหูช้างมีกระจกด้านข้างติดฟิล์มนะครับแล้วก็กระจกห้องแคปนะครับตัวนี้ห้องแคปจะใหญ่มากนะครับตัวนี้ ห้องแคปตัวนี้ขนาดใหญ่เลยค่อนข้างจะโล่งเลยเหมาะกับให้คนตัวใหญ่สไตล์ฝรั่งนอนได้เลยนะครับตัวนี้ห้องแคปเขาใหญ่มากที่เห็นเป็นเปื้อนนี่เขาเป็นกำมะหยี่นะครับเป็นกำมะหยี่สีขาวก็เลยเปื้อนง่ายหน่อยจะเช็ดล้างทำความสะอาดได้นะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเป็นกำมะหยี่เดิมติดรถเลยแล้วก็หลังคาเปิดได้นะครับตัวนี้ผ้าหลังคาเปิดได้เป็นที่เห็นอย่างเงี้ยเป็นกำมะหยี่นะครับเนี่ยเขาจะเป็นกำมะหยี่เหมือนฟูกอ่ะ ลายเหมือนคล้ายๆขนแมวครับแต่ไม่ได้เปื้อนนะครับคล้ายๆขนแมวเฉยๆแต่ดูอย่างเงี้ยไม่ดูเหมือนเปื้อนแต่จริงไม่ได้เปื้อนนะครับดูในส่วนของการทดสอบวินนะครับว่าวินใช้งานได้ไหมครับตอนนี้น้องเขากำลังดึงวินให้ดูนะครับแล้วก็ประคองวินนะครับแล้วก็มาดูวินนะครับ อ่า วินตอนนี้หมุนได้ปกตินะครับ เนี่ยสังเกตนะครับวินหมุนดีปกติ เนียนดีปกตินะครับวินเป็นวินขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยดูใหญ่ไม่ใหญ่เวลาเราดูเนี่ยผมดูไอ้นิ้วนิ้วชี้ผมเนี่ย เนี่ยเขาใหญ่กว่านิ้วชี้ผมอีกนะครับเนี่ย อ่าเนี่ยดูใกล้ๆอ่านี่เห็นไหมครับวินเนี่ยสลิงใหญ่นะครับตัวนี้สลิงใหญ่แล้วก็สลิงค่อนข้างจะยาวอยู่นะครับเวลาเรามีหาง low bed อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ดึงขึ้นไปที่หาง low bed ได้เลยแล้วก็วินม้วนดีปกตินะครับหมุนได้ปกติ อ่าเอาได้ลองหมุนเข้าดูครับหมุนเข้าหมุนเข้าเก็บดูอ่าเนี่ยครับ หมุนเข้าเก็บหมุนออกได้นะครับเนี่ยของแรมซี่นะครับของอเมริกาตอนนี้ยี่ห้อนี้ดังนะครับที่อเมริกาเนี่ย มีเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว ทุกวันนี้ยังมีขายอยู่นะครับเป็นวินน้ำมันเป็นวินไฟฟ้าก็ยังมีหมดส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกรถบอก heavy duty นะครับรถขนาดใหญ่จะใช้วินของตัวนี้กัน ของทางฝั่งอเมริกาตัวนี้ได้ติดรถมาด้วยถ้าสั่งจากเมืองนอกมาก็ตัวโหหลายแสนนะครับตัวนี้ให้เอามาติดเนี่ยอย่างเงี้ยได้รถไปด้วยเลยได้พร้อมรถไปด้วยเลยผมให้วินตัวนี้ด้วยไปด้วยแต่ถ้าคุณไม่เอาวินก็ได้นะครับเดี๋ยวผมถอดออกแต่ละขายราคาเท่าเดิมนะครับไม่ได้ลดราคาให้ เพราะว่าผมอยากได้วินเหมือนกัน <laughs> จะต้องไปติดใหม่เสียเงินอีกก็เลยว่าให้ไปพร้อมรถไปเลยอ่า อ่ามาดูทดสอบต่อนะครับ เนี่ยการทำงาน ของ Mercedes-Benz คันนี้เป็นยังไงนะครับเครื่อง วี แปด สามร้อยห้าสิบสี่ ซี ซี นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเบรกไม่ต้องห่วงนะครับเบรกอยู่แน่นอน เนี่ยออกพุ่งๆอย่างนี้เลย อ่าสังเกตเห็นไหมครับล้อล็อกเลยล้อลากเลยนะครับนี่ สังเกตนะครับ ระบบเบรกหายห่วงเลยถ้ามีลูกเกาะก็ไม่ต้องห่วงนะครับระบบต่อระบบเบรกเข้า สายลมมีครบนะครับต่อเข้าหาง แล้วก็ไฟหน้านะครับสังเกตไฟหน้าใต้กันชนใช้งานได้นะครับไฟหน้าใช้งานได้ด้านบนมีไฟไซเรนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่าใกล้ๆเนี่ยไฟหน้าใช้งานได้นะครับ หัวค่อนข้างจะ ไปที่ไหนก็เด่นนะครับตัวนี้อ่าใครก็รู้นะครับว่าแบบนี้ มีคันเดียว นี่เหยียบออกเลยนะครับนี่เหยียบออกพุ่งๆเลยเครื่อง วี แปด เทอร์โบคู่ อ่า น่าสังเกตนะครับเสียงล้อล็อก ลาก ไปกับพื้นเลยแล้วก็เสียงลมเบรกหม้อลมเบรกทำงานได้ดีนะครับเนี่ยสังเกตถอยเข้าถอยออกหลายรอบนะครับก็ยังใช้งานได้นะครับ เบรกก็ยังอยู่ ดูหม้อลมเบรกขนาดใหญ่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเก็บเรื่องที่เก็บลม บอกเลยว่าแบบนี้ไปไหนใครก็จำได้นะครับว่ารถใครนะครับตัวนี้ ขี่เบนซ์เนี่ย สองประตูอย่างเงี้ยเท่ารถสปอร์ตแล้วนะครับนี่อ่าเบนซ์สองประตูเปิดหลังคาได้ด้วยอ่านึกว่ารถเปิดประทุน ไม่เก๋าจริงไม่ไม่ได้นะครับน่าเบรกเนี่ยอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยเบรกอยู่เลย เดินหน้าถอยหลังตัวนี้อย่าลืมนะครับมีแปดเกียร์ แล้วก็มี high มี low ด้วยนะครับมี high มี low ด้วยอ่ะในส่วนของการทดสอบก็ประมาณนี้ ถ้าสงสัยมาขับจริงดีกว่านะครับมาลองขับตัวจริงดูก่อนได้นะครับ มาดูสรุปสำหรับเจ้าหัวลากสิบล้อ Mercedes-Benz สองเพลาคันนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ คันนี้คุณได้เป็นรถสิบล้อหัวลากขนาดใหญ่นะครับสองเพลานะครับสองเพลาดุมใหญ่นะครับดุมใหญ่ เป็นเฟืองท้ายใหญ่นะครับตัวนี้สำหรับงานหนักๆตัวนี้หายห่วงนะครับ และอีกอย่างที่ได้ก็คือได้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับเป็น วี แปด twin turbo นะครับสามร้อยห้าสิบสี่แรงม้าเลยนะครับสามร้อยห้าสิบสี่แรงม้าเป็นเครื่องเป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ Mercedes-Benz วี แปด ตรงรุ่นนะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมได้อีกอย่างก็คือได้เบรกจิ๊ฟฟี่นะครับหม้อลมเบรกขนาดใหญ่เป็นหม้อลมเบรกของเบนซ์แท้เดิมเลยนะครับอีกอย่างที่ได้ก็คือ winch นะครับ winch ขนาดใหญ่เลยติดรถเลยเป็น winch ของ Ramsey นะครับมีปั๊มไฮดรอลิกถังไฮดรอลิกเก็บเวลาเราเปิดต่อเข้ากับระบบหาง roll base ได้เลยนะครับแล้วอีกอย่างที่ได้ก็คือคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัยเบานะครับไม่หนักระบบไฟเลี้ยวไฟเบรกหน้า ด้านหน้าใช้ได้หมดนะครับแผงคอนโซลด้านในยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์คันนี้รับประกันนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนของเครื่องยนต์นะครับไม่มีหม้อน้ำดันนะครับตัวนี้สภาพเครื่องยังปกติแล้วก็ได้รถที่เลขไมล์น้อยนะครับเพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นและรับประกันเป็นไมล์แท้ คันนี้มีเอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับตรงรุ่นเดิมหมดแท้นะครับไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่ได้ตัดต่อคัสซีคัสซีสภาพสวยนะครับคันนี้จดทะเบียนปีสามแปดแจ้งมเจ็ดเก้าจอดเรียบร้อยแล้วนะครับภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้โอนขนส่งได้ทั่วประเทศภาษีไม่ขาดสามารถ วิ่งได้ตามถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็สภาพคันนี้ไม่เคยชนไม่เคยอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาจมน้ำมานะครับคันนี้เอาไปใช้งานกิ๊บๆงานหนักๆได้เลยเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่เอาไปใช้ในงานหนักๆนะครับ ค่อนข้างจะ งานสมบุกสมบันขึ้นภูเขาหรือแบกของหนักๆอย่างเงี้ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องการบรรทุกหนักตัวนี้เครื่องใหญ่มโหฬารเลยทีเดียวก็ใครสนใจก็มาสอบถามได้นะครับตลอดจนใครอยาก ห่วงว่าอาจจะมีอะไรไม่มีอะไรยังไงก็สอบถามเราได้ที่ เอส บี Motor ได้นะครับถ้าเกิดใช้ไปละห่วงว่าอะไรไม่มีต้องสั่งยังไงเดี๋ยวเราดูแล service ให้ได้นะครับก็ใครที่สนใจ ก็โทรมาสอบถามเหมือนเดิมนะครับโทรมาสอบถามเปิดใน Google ได้นะครับว่า เอส บี อยู่ไหนนะครับมาลองทดสอบดูรถจริงคันจริงได้นะครับว่าเหมือนที่ผมรีวิวไหมหรือมาทดสอบขับได้นะครับใครที่อยากมาขับก็สามารถมาได้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลใกล้กับขนส่งใกล้กับสนามบินใกล้กับสถานีรถไฟนะครับไม่ไกลนะครับของผมอยู่ตรงกลางพอดีเลยสามารถเดินทางได้ ขนส่งสาธารณะได้สะดวกตลอดจนขับรถ มาก็ได้นะครับขับรถมาได้เลยก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับอยู่ใกล้ห้างเซ็นทรัลอุบลราชธานีก็ใครที่สนใจมาทดสอบขับเจ้าหัวลากคันนี้ได้นะครับมีหางให้ทดสอบด้วยนะครับ อย่าเกิดอยากลองหางแล้วก็ต่อระบบไฮดรอลิกขึ้นสะพานได้เงี้ยผมมีหางไฮดรอลิกให้ทดสอบให้ดูว่าทำปั๊มทำงานได้ไหมนะครับตลอดจนวินนะครับก็ทำงานได้เช่นเดียวกันก็ใครที่สนใจก็มาสอบถามได้ครับคันนี้สรุปเลยลืมเกือบลืมบอกราคานะครับราคาคันนี้ผมเปิดที่ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้น สภาพขับกลับได้เลยนะครับขับกลับพร้อมคู่มือเล่มทะเบียนเอาไปโอนได้เลยนะครับหาสภาพเดิมๆแบบนี้หายากนะครับหรือใครที่สนใจอยากเล่นรถรุ่นนี้ก็โทรมาสอบถามเป็นข้อมูลข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับฝากข้อความไว้ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเอก เอส บี Motor ต้องขอลาไปก่อนใครที่อยากได้ดูรถเครื่องจักร ขนาดใหญ่มีอะไรบ้างเนี่ยผมจะค่อยๆถ่ายให้ดูนะครับหัวลากมีหลายคันเลยคันนี้เช่นเดียวกันนะครับเห็นอย่างนี้ผมก็ใช้งานอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ใช้นะครับขายด้วยใช้งานด้วยไม่กังวลนะครับเพราะมีหลายคันก็เลยต้องผัดกันใช้ไม่ต้องห่วงว่ารถจากที่นี่จะสภาพโทรมไหมไม่ใช่นะครับไม่ได้จอดขายอย่างเดียววิ่งใช้งานจริงทุกคันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผม เอส บี Motor ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นรถอะไรอย่าลืมติดต่อติดตามกันดูนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ